วันนี้เป็นในมุมร้านเสริมสวยเนาะ พี่ว่ามีลูกค้านะคะ ที่เป็นร้านเสริมสวยเนี่ยเขาเพิ่มนะคะเพิ่มได้นะคะ ต่อ วันของเขายังไงนะคะ ก็คือเขาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยใช่ไหมแล้วก็มีฐานลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ มีฐานลูกค้าเป็นผู้หญิงเนาะ ลูกค้าเนี่ยในระหว่างที่มารอนะคะ รอคิวทำผมอะไรแบบเนี้ยนะคะ ว่างไง ก็สั่งผ้าพี่มดนะสั่งงานหัวนะคะ งานหัว100ตัวตัวละ35 บาทนี่แหละนะไปแขวนในร้านนะคะทีละ100ตัวเนาะก็จะเป็นการเพิ่มนะคะ เพิ่มรายได้ต่อวันให้เขานะคะ แทนที่จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเอาไว้นะคะ ลองเอาไปดูนะคะ ลองเอาไปดูเนาะว่าเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าต่อวันให้กับ ร้านของเราได้ยังไงนะคะ